ขวัญคอนเฟิร์มคบหนุ่มในเครื่องแบบโดดเด่นอยู่ในวงการมานาน ก็มักจะถูกจับตามองเรื่องความรักมาโดยตลอดสำหรับนางเอกสาวสวยขวัญอุสามณีเพราะความรักที่ผ่านๆมาของเธอนั้นเปิดตัวแรง พอปิดตัวก็คือสะเทือนวงการ กลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว แต่มาช่วงหลังๆนี้ขวัญเวลามีความรักครั้งใหม่ ก็มักจะไม่เปิดตัว ไม่โชว์โมเมนต์หวานเหมือนเมื่อก่อน คงเป็นเพราะว่าขวัญอาจจะโตขึ้นด้วย อยากให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องของคนสองคน ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว ที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มคนหนึ่ง โดยชาวเน็ตหลายๆคนก็ได้ชี้เป้าไปที่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขานุการของสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แถมหนุ่มคนนี้คุณแม่ของขวัญไฟเขียวให้ลูกคบกันด้วย ก็ไม่รู้ว่าแฟนหนุ่มคนใหม่ของขวัญจะเป็นคนที่ชาวเน็ตชี้เป้าหรือเปล่า เพราะเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดใจ หรือยืนยันว่าเป็นคนนี้ แต่หลายๆ คนบอกว่าคนนี้แน่นอน ล่าสุดขวัญก็ได้เปิดใจครั้งแรกกับทีมข่าวไนน์เอนเตอร์เทน ถึงเรื่องราวความรักครั้งนี้ว่าความรักกับแฟนหนุ่มนอกวงการว่าแฮปปี้รักตัวเองและรักแฟน ก่อนหน้านี้พูดมาตลอดว่าไม่เปิดตัวแฟน แต่ได้เห็นข่าวที่มีคนเปิดวาร์ปแล้ว ตนไม่ได้ติดอะไร แต่ไม่คอนเฟิร์มว่าที่เปิดวาร์ปกันนั้นใช่หรือไม่ บอกขำๆแซวตนได้แต่แซวให้ถูกคนด้วย ย้ำชัดไม่มีรูปคู่ออกมาจากตนแน่นอน ก็ยอมรับว่าตนมีแฟน แต่ก็ยังไม่เปิดตัวแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้คนอยากรู้หนักมาก อยากสืบว่าแท้จริงแล้วหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นเป็นใคร สรุปแล้วใช่คนที่ชาวเน็ตพุ่งเป้าหรือเปล่านะเนี่ย